สวัสดีครับวันนี้ออร์แกนิคฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวการใช้งาน มีดเสียบยอดนะครับสำหรับคนที่ต้องการต่อยอดนะครับ มีดเสียบยอดนี้นะครับมีฟังก์ชันการใช้งาน ที่มีทำงานได้2ส่วนนะครับเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นใบมีดนี้นะครับ ก็จะสามารถตัดกิ่ง ได้นะครับ ส่วนที่2ก็คือส่วนใบมีดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นไหมครับ ใบมีดตรงนี้ ใบมีดก็จะเหมือนเนี้ย นะครับ ที่แถมมาให้นะครับนี่ครับ ก็จะเป็นรูปตัว V นะครับ หรือเป็นรูปตัว U ได้หมดเลยนะครับที่เราแถมมากับ กล่องนี้นะครับ ทีนี้การใช้งาน นะครับตัวนี้ เหลืออีกอย่างนึงครับก็จะเป็นหมอน เหมือนหมอนรับนะครับเวลาใบมีด ถูกกดลงด้วยแรงเรานะครับ ก็จะมีตัวมารับตัวกิ่งไม้นะครับ เวลาเลิกใช้งานแล้วก็ปล่อยออกนะครับ ถัดมาก็จะเป็นสปริงนะครับ สปริง สำหรับกดนะครับแล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวล็อกเราผลักเข้าผลักออกนะครับการใช้งานง่ายมาก ผลักเข้า ผลักออกนะครับ แล้วก็ด้ามจับนะครับ มาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ ใบมีดก็จะทำมาจากสแตนเลสนะครับคือป้องกันการเป็นสนิมสำหรับการใช้งานนะครับหลังการใช้งานทุกครั้งเราก็ควรชโลมน้ำมัน จักรที่มีอยู่ขายทั่วไปเนี่ยแหละครับก็ชโลมให้นิดนึงล้างทำความสะอาดแค่นั้นเองนะครับเป็นการถนอมเครื่องมือเรา ให้ใช้งานได้นานๆนะครับ แล้วก็มีสปริงนี้ครับก็เป็นสแตนเลสนะครับอย่างดีนะครับป้องกันการเกิดสนิมนะครับ อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นี่ก็จะมี นี่ครับเป็นหมอนรองเหมือนกัน สังเกตนี้เป็นหมอนรองนะครับ เวลาเอาไหลเอาไว้เปลี่ยน เวลาเราใช้งานไปเยอะๆ แต่ถ้าเป็นที่ออนนี้ออร์แกนิคฟาร์มเราใช้เราก็จะหมุนเอานะครับ หมุนเอานะครับ เวลาเราใช้งานไปเยอะๆ เราก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ร่องหมอนมีประมาณ6ร่องนะครับ มันเหมือนเป็นเขียงรองนะครับ รองรับ ทีนี้การใช้งานนะครับ สมมุติเราเจอการเสียบยอดนะครับ ผมจะพูดถึงกิ่งมันนะกิ่งไม้ที่เราจะทำงานเสียบยอดนะครับ กิ่งเนี้ย เพราะว่ามีดใบนี้จะไม่รองรับ กิ่งที่เป็นเล็กๆ เพราะว่าด้วยใบมีด มันจะไม่สามารถซอยกิ่ง ให้แยกออกได้นะครับ เนื่องจากมันเล็กเกินไปนะครับ สังเกตว่ามันเล็กมาก จนใบมีดไม่สามารถเข้าไป ทำให้ผิวของ กิ่งไม้ที่เราจะทำการเสียบยอดนะครับ และมันจะทำให้ฉีกขาดนะครับนั่นหมายพอเกิดแผลฉีกขาดปุ๊บก็หมายถึงว่าเชื้อโรคเข้านะครับ การเสียบยอดนั้นก็ไม่สมบูรณ์นะครับ มีดเสียบยอดนี้เหมาะสำหรับใช้เสียบยอดหลักๆนะครับ ก็จะเป็นพวกกิ่งทุเรียนมะนาว ส้มโอนะครับ มะม่วง อันนี้ใช้ได้หมดเลยแต่กิ่งไซส์ต้องไซส์อยู่ประมาณสัก 5 มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับ ก็คือใช้กิ่งที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ๆนะครับ ส่วนที่เป็นไฮไลท์ก็คือเนี่ยการตัดแต่งนะครับ เราสามารถตัดแต่งได้นะครับ โดยใช้ ตัวใบมีดที่ใช้ในการตัดแต่งนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าการทำงานว่า กิ่งเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ เรามาดูกัน สมมุติว่ากิ่งอยู่หน้างานอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเรา กิ่งที่อยู่กับถุงชำมันก็จะตั้งอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ เวลาเราใช้งานเราก็แค่วางเนี่ย ตัวนี้ครับ ให้เข้าร่องกับใบมีดก็คือหมอนรองนะครับ พยายามรองให้ตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราดูว่าตรงกลางเสร็จแล้วเราก็กดครับ แค่นี้เองครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เท่านี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเกิดแผลฉีกขาดน้อยมาก อันนี้ผมยังตัดไม่ถึงกลางเดี๋ยวผมจะเอาตัวให้ดูว่า เวลาการใช้งานแล้วเนี่ยครับ ทีนี้ลองมาดูการใช้งาน มันนะครับ สมมติเรามีกิ่งพันธุ์ดี อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นมะนาวนะครับ ที่เราจะมาทำการเสียบยอดนะครับ กับตอมะสังนะครับ แล้วก็แต่งกิ่งนิดนึงนะครับ กิ่งมะนาวนี่จะเป็นกิ่งที่ ประมาณนี้ที่เราใช้ในการเสียบยอดนะครับ ทีนี้เสร็จแล้ว เราก็ ใช้ตัวเนี้ย สอดเข้าไปที่รองนะครับ จะสังเกตว่าเราก็พยายามจัดใบมีดให้ตรงเนี้ย ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ให้อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางของกิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าใบมีดอยู่เนี่ย ตรงไม่ตรงกลางเนี่ยจะทำให้เรา นำไปเสียบ ต่อแล้วมันจะไม่เข้ารูปกันนะครับ ทีนี้เราก็ จัดสัดส่วนให้มันได้นะครับ แล้วก็กดนะครับ หรือถ้ามันยังไม่ตรงกลางครับ เราก็ทำการกดใหม่นะครับ นี่ก็คือ เรียบร้อยแล้วนะครับพอมันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้เป็นมะนาวพันธุ์ดีนะครับ ที่เราจะนำไปเสียบยอดนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยนะครับ นี่หน้าตาประมาณนี้ สมมุติเรามีตอมะขวิด ตออะไรก็ได้ ที่เราจะทำการเสียบยอดนะครับ ตอพวกนี้มันก็ เราก็ตัดเหมือนกันนะครับ ให้มันเข้ารูปกัน เสร็จแล้วเราก็นำมาเสียบ เห็นไหมครับ ก็จะเข้ารูปกัน ดูแบบ เนียนไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ยึดด้วย ผ้าเทป ต่อยอดนะครับ ก็คือป้องกันอากาศแล้วก็เชื้อโรคเข้านะครับ ก็นำกิ่งไม้นี้หรือต้นไม้ที่เรานี้ก็นำไปไว้ในที่ร่มนะครับ บางที่เห็นแนะนำให้เอาใส่ถุงนะครับ ปิดนะครับ เพื่อเป็นการเร่งเนื้อเยื่อให้ติดเร็วนะครับ ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ อันนี้แล้วแต่เทคนิคของสวนนะครับ บางที่ก็ ใช้ถุงปิดทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากพันเทปเรียบร้อยแล้ว เท่านี้นะครับ ปัญหาหลักๆที่ใช้มีดเสียบยอดนี้นะครับ ที่เราเจอนะฮะ เราจะไม่สามารถ ตัดกิ่งเล็กๆได้ ก็คือต่ำกว่า5มิลนะครับ เนี่ย จะเจอว่า คือแผลมันค่อนข้างจะเสียเยอะนะครับ เนื่องจากด้วยไซส์ของใบมีดนะครับ ทีนี้เรามีเทคนิค คือใบมีดเนี่ยที่เราทำเนี่ย มันไม่ตอบโจทย์กิ่งเล็กนะครับ ก็ต้องเป็นใช้รูปตัว V ที่มีอยู่ในกล่องนี้ไปด้วยนะครับ นี่แหละครับ มันก็จะตอบโจทย์กิ่งเล็กๆ ที่เราต้องการเสียบยอดนะครับ อันนี้เป็นรูปตัว U ที่ผมรีวิวให้ดูเนี่ยจะเป็นรูปตัว U เห็นไหมครับ ถ้ากิ่งเล็กๆก็จะเปลี่ยนเป็นใบมีด การเปลี่ยนใบมีดนะครับ ก็เปลี่ยนง่าย การเปลี่ยนใบมีดนะครับ ตัวเนี้ยนี่เป็นสกรูนะครับ เราก็ขันสกรูออกตัวนี้ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็เอาสกรูของใบมีดเนี่ยครับ ตรงนี้ออก นะครับ ก็เรียบร้อยเลย ก็ไม่มีปัญหา ง่ายๆเลยครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ก็สรุปแล้วก็ทำงานได้ง่ายนะครับ เพียงแต่เราใช้ใบมีดให้เหมาะสมกับกิ่งที่เราจะนำมา เสียบยอดนะครับสำหรับมีดเสียบยอดออนนิออร์แกนิคฟาร์มนะครับ ก็ใช้อยู่ นะครับ สำหรับคนที่ต้องการ มีดเสียบยอดนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ออนนิออร์แกนิคฟาร์มได้เลยนะครับ จุดแข็งของมีดเสียบยอดนี่เราทำงานได้เยอะครับ ก็คือในการเสียบยอดกิ่งกับ พันธุ์ดีแล้วก็ กิ่งตอนต่างๆนะครับ ที่เราต้องการนำมาเสียบยอดกิ่งดีๆ ที่ต้องการเก็บไว้ในสวน ครับ ทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น แทนที่แบบเดิมนะครับ ที่เรา ใช้มีด แบบเดิมนี่เราจะใช้มีดนะครับ ในการเฉือน แล้วแต่ สำนักไหนนะครับ แล้วแต่อาจารย์ก็แล้วแต่การเฉือนว่าจะยังไงก็ให้เข้าเสียบ กับต้นตอได้ ซึ่ง กว่าจะทำเสร็จก็เสียเวลาแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรานำมีดเสียบยอดมาใช้เนี่ย มันลดขั้นตอนลดเวลาเราได้เยอะเลย นะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลานั่ง เฉือน กว่าจะได้นะครับ อันนี้ใช้ว่านานนาน อันนี้เพียงแต่เราวางเงี้ย อย่างเงี้ย แค่นี้ให้ได้ตรงกลาง แค่นี้ก็เรียบร้อย นะครับ แผลก็ เข้ากับสนิทกัน นะครับ เนี่ยครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ ถ้าแผลเข้าสนิทกันปุ๊บ โอกาสติดเชื้อโรคเชื้อรานะก็น้อยลง เพราะเราก็ต้องพัน เทปอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ให้โดนอากาศหรืออากาศเข้าไป ขอบคุณครับที่ติดตามชมออนนิออร์แกนิคฟาร์มครับสำหรับการรีวิวมีดเสียบยอดนะครับ